บ้านสวยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องวางของเป็นคู่ๆนะครับ เพราะความไม่เท่ากันเนี่ยมันก็ลงตัวได้เหมือนกัน คือในคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกไว้ว่าเฮ้ยบ้านเราถูกตกแต่งด้วยสไตล์ symmetry หรือสองข้างเท่ากัน แต่ทำไมคลิปนี้มาบอกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องวางเป็นคู่ก็ได้ จริงอยู่ครับ แต่คุณจำเป็นต้องเลือกสไตล์ให้มันเหมาะสมกับบ้านด้วยนะครับ เพราะบางสไตล์เนี่ยพอมันวางเท่ากันแล้วมันดูจืดชืดไปเลย ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตกแต่งสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลหรือสไตล์ modern นะครับ คือมันจะต้องถ่วงกันด้วยความ balance อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า asymmetry asymmetry คือความไม่เท่ากันแต่น้ำหนักมันถ่วง balance กัน สมมตินะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีโซฟาเหมือนเดิมนะ คุณมีโซฟานะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นโต๊ะข้างก็แล้วกันนะฮะ โต๊ะข้างซึ่งเป็นโต๊ะข้างที่ทรงยาวเลยนะ ทรงยาวนะ อาจจะยาวสัก 1 เมตรนะครับ ไปลักษณะเป็นตู้ก็ได้นะครับ อีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับที่เป็นโซฟาตัว L ก็ได้นะ โซฟาตัว L เนี่ยนะครับ เวลาที่เรามองเข้าไปตรงกลางแล้วเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีปีกยื่นออกมาถ่วงน้ำหนักไว้นะฮะ ด้านขวามันจะเป็นตู้นะฮะ ซึ่งน้ำหนักมันจะแตกต่างกัน แต่เรามองมาแล้วรู้สึกว่าสองข้างมันก็ยัง balance กันอยู่ ลักษณะแบบนี้แหละครับ เราเรียกว่าเป็น asymmetry มันจะทำให้ห้องของคุณเนี่ยมันดู balance ดูสวยงาม มันไม่หนักข้างไปด้านข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองครับ